และที่นี่คือจังหวัดชลบุรีค่ะ จังหวัดที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติ และการท่องเที่ยว และวันนี้เราจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวกันค่ะ และสถานที่แรกนะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านปึกค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ รวมถึงงานหัตถกรรมการทอผ้าของที่นี่นะคะ ที่มีมามากกว่า หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ผ้าทอของที่บ้านปึกเนี่ยยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นอีกด้วยค่ะ นอกจากผ้าทอนะคะ บ้านปึกเนี่ยก็ยังมีสินค้าโอท็อปอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรืออาหารต่างๆ ให้ทุกคนมาลิ้มลองอีกด้วยนะคะ และที่นี่บางแสนชลบุรีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของธรรมชาติและผู้คน และที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวยังสามารถมาพักผ่อนริมทะเลและเล่นน้ำและทำกิจกรรมต่างๆ ได้อีกมากมายค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนมีความสุข แต่ยังช่วยให้ผู้คนเนี่ยได้สนับสนุนและก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นการท่องเที่ยวที่บางแสนเนี่ยจึงไม่เป็นเพียงแค่การพักผ่อน แต่ยังช่วยส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้กับผู้คน และยังช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นฟูและก็พัฒนาอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ และที่นี่คือเขาสามมุกค่ะ ที่ที่เราจะได้สัมผัสและใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก และยังทำให้เราได้มีโอกาสได้ให้อาหารลิงอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ และกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้พวกเรา แต่ยังทำให้เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์และธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ และปิดท้ายด้วยตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวมของทะเลสดใหม่และก็ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจากชาวประมงนะคะ นอกจากเรานะคะจะได้ซื้อของสดใหม่จากที่นี่แล้ว เรายังได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆจากที่นี่อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างมากว่าทุกคนจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และมีสุขภาวะที่ดีไปด้วยกันค่ะ